สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับพู่นะคะ วันนี้พู่จะมาวิเคราะห์ตัวละคร เรื่อง เสภาขุนช้างขุนแผน ตอน ขุนช้างถวายฎีกานั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในแบบฉบับของพู่เองนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันเลยค่ะ ตัวละครแรกนะคะก็จะเป็นแม่วันทองของเรานั่นเองค่ะ แม่วันทองนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแม่วันทองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักบุญคุณของคนที่มีพระคุณ ดูได้จากตอนไหนนะคะ ก็ดูได้จากตอนที่ว่า พระไวยก็คือลูกของนางวันทองนะคะ บุกเรือนขุนช้างนั่นเองค่ะ ซึ่งในระยะเวลานั้นนะคะ ที่ว่านางวันทองเนี่ยได้มาอยู่กับขุนช้าง เพราะว่าขุนแผนเนี่ยออกไปรบเป็นระยะเวลา สิบแปด ปีด้วยกัน นางวันทองก็ได้ดูแลขุนช้าง ขุนช้างก็ได้ดูแลเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยตอนนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า ขุนช้างเนี่ยใส่ร้าย ขุนแผนว่าเออขุนแผนเนี่ยตายแล้วนะนู่นนี่นั่นนางก็เลยต้องมาอยู่กับขุนช้าง แต่ขุนช้างก็ดูแลนางอย่างดี นางเลยรู้จักบุญคุณนะคะ ที่ขุนช้างเนี่ยดูแลช่วยเหลือนางอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็รู้สึกว่านางเนี่ยเป็นคนที่รู้จักบุญคุณ รู้จักตอบแทนบุญคุณว่าเออลูกแม่ไปกับลูกไม่ได้ในตอนนี้นะ แม่จะต้องตอบแทนบุญคุณที่ขุนช้างเนี่ยดูแลแม่มาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ พระไวยก็คือแบบเฮ้ยยอมไม่ได้ทำไมแม่ถึงอะไรอย่างนี้ ก็ไปวิเคราะห์ตัวละครตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวละครตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นขุนช้างนั่นเองค่ะ ขุนช้างนะคะ พู่คิดว่าทุกคนต้องทราบไปแล้วว่าขุนช้างเนี่ยรักแม่วันทองของเขามากๆ ไม่ว่าแม่วันทองนะคะ จะไปตรงไหนขุนช้างก็คือจะตามไปดูแลแม่วันทองตลอด แต่ขุนช้างนะคะ เขาเป็นคนที่ทำไมคะ รวยมากๆเลยใช่ไหมคะในสมัยนั้น แต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ รู้สึกว่าชอบอิจฉา มีความรู้สึกแบบเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะ ขุนช้างนี่คือเห็นแก่ตัวอันดับหนึ่ง เอาแต่ใจตนเองไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นนะคะ คือว่าฉันจะต้องมีความสุข ฉันจะต้องได้นั่นได้นี่คนอื่น ไม่ได้ไม่รู้แต่ฉันต้องได้ ขุนช้างจะเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมคะทุกคน รักแม่วันทองแต่ขุนช้างเนี่ยก็เป็นคนที่ ใจเดียวรักแม่วันทองอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ ตัวละครตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นขุนแผนนั่นเองค่ะ เป็นพ่อรูปหล่อของเราในเรื่องนี้เลยทีเดียวนะคะ ขุนแผนเนี่ยเป็นคนที่มีวิชาความรู้มีความสามารถทางด้านการรบเป็นอย่างมาก มีของวิเศษที่สำคัญประจำตัวของขุนแผนเลยทีเดียวค่ะ แต่ทางกลับกันนะคะ ขุนแผนทางด้านครอบครัวแล้ว ขุนแผนเป็นคนที่ บอกปากบอกว่ารักแม่วันทองก็จริงแต่เมื่อออกรบปุ๊บ มีเมียเป็นร้อยเป็นพันคนที่ ที่จะแบบทำให้แม่วันทองเสียใจอยู่ตลอดเวลากลับมาจากเมืองนี้อ่ะก็มีเมียคนนี้กลับมาจากเมืองนี้ก็มีเมียคนนี้ขุนแผน เป็นคนที่ พูดไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ค่ะสำหรับดิฉันถ้าวิเคราะห์ออกมาคือเป็นคนที่แบบว่า พูดพูดไปเพื่อให้แม่วันทองดีใจว่าฉันรักแม่วันทองคนเดียวฉันมีแม่คนเดียวนะจ๊ะอะไรอย่างนี้แต่ขุนแผนคือ พูดปากไม่ตรงกับใจเลยจริงๆค่ะสรุปได้เลยว่าปากไม่ตรงกับใจค่ะขุนแผนนี่ปากไม่ตรงกับใจเลย ตัวละครตัวนี้นะคะก็คือ พระไวยนั่นเองค่ะพระไวยนะคะก็เป็นลูกของนางวันทองแล้วก็เป็นลูกของ ขุนแผนค่ะ พระไวยนะคะมีความเก่งกล้าสามารถฉลาดหลากแหลมครบทุกอย่างเหมือนขุนแผนเลยค่ะพระไวยเป็นคนที่รักครอบครัว มีการ พูดต่อวาจาเหมือนพ่อแล้วก็เหมือนแม่เลยทีเดียวนะคะพระไวยก็จะเป็นประมาณนี้เอาละค่ะตอนนี้นะคะผู้ก็ได้ดำเนินคลิปมาถึงตัวละครตัวที่ห้าแล้วก็คือตัวละครตัวสุดท้ายที่จะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ ตัวละครตัวที่ห้าก็คือพระพันวษานั่นเองค่ะหรือในนามที่เราเรียกกันว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองใช่ไหมคะ พระพันวษาเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นคนที่แบบว่า พูดจาเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แน่นอนชัดเจนแบบเวลาจะตัดสินคดีอะไรก็คือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือเป๊ะ ชัดเจนมีความแบบว่า เป็นพระมหากษัตริย์ที่น่าเชื่อถือได้มากๆเลยค่ะ เวลาจะตัดสินคดีเนี่ยก็จะเป็นการตัดสินที่ดุเดือดเด็ดเดี่ยวมากๆเพื่อให้เป็นแบบอย่างต่อราษฎรคนต่อไปด้วยนะคะก็ขอชื่นชมนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยวแล้วก็แบบ พูดคำไหนคำนั้นค่ะก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปจนจบเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ผู้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ